อุปกรณ์ของเรานะคะ จะมีพริกขั่วแล้วก็แมงดาค่ะ พร้อมที่จะทำป่นกุ้งนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูวิธีการป่นกุ้งของสาวอุดรนะคะ ว่าสิเป็นจั่งใดค่ะ อันนี้คืออาหารฝรั่งนะคะ ของเมียก็จะข้าวเหนียวค่ะ แต่เราไปด้วยกันได้นะคะ มาดูค่ะ ว่าเราจะทำอะไรกินกันนะคะ สองตายายค่ะ สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนใดอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆคะ วันนี้เราอยู่ในครัวน้อยๆหอยสังที่บ้านนะคะ เฮาสิมาป่นกุ้งกันค่ะ มาดูวิธีการป่นกุ้งของสาวอุดรนะคะ ว่าเป็นจั่งใดค่ะ อันนี้เมื่อกี้ที่สาวอุดรได้คั่วให้เบิ่งนะคะ พริกค่ะ แล้วก็วันนี้เราจะใส่แมงดานะคะ สาวอุดรบ่ได้ไปเอากุ้งอยู่ที่ร้านนะคะ สาวอุดรไปซื้อกุ้งแบบนี้มาค่ะ เดี๋ยวแอนจะให้ดูกุ้งนะคะ เราจะป่นกุ้งสุกกันแบบนี้นะ แอนจะแกะก่อนค่ะ แอนจะไม่ป่นเยอะนะคะ แอนกินคนเดียวค่ะ นี่ค่ะ กุ้งของเขาจะเป็นแบบนี้ กินได้เลยนะคะ นี่ กินได้เลยนะคะหมู่เจ้าค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันสักหน่อยค่ะ แกะกุ้งสักหน่อย แล้วเสเขาทำอาหารของเขานะคะ เราจะมาแกะกันแบบนี้นะคะ คือกันกับเฮาแกะกุ้งกินนั่นแหละค่ะหมู่เจ้าค่ะ กุ้งแบบนี้เขาจะป่นอร่อยกว่ากุ้งสดนะคะ แอนว่าความรู้สึกส่วนตัวค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะ มองไม่เห็นนะ เอาแบบนี้เลยค่ะ ถามว่าเขามีขี้ไหม เขาไม่มีขี้นะคะเพื่อนๆ แอนว่า เพราะว่ามันกินเลยไหม มีการว่าแอนว่าด้วยนะคะ ว่าเขาซื้อมาแบบนี้แล้วเราก็กินเลย นี่ค่ะ ลองเอาไปทำดูนะคะ เพื่อนๆ คนไหนที่อยู่ต่างประเทศ แอนว่าทุกที่มีค่ะ ที่เราไปซื้อตามรถของเขาน่ะ เขาสิมีขายสำเร็จไว้แล้วค่ะ ถามว่ากุ้งของเขาประเทศเขานี่แพงไหม วันนี้แอนไปซื้อนี่ ให้ตาละเสไปซื้อให้นะคะ เขาบอกกิโลหนึ่ง สามโล สองไหน 329 ค่ะ โครนนะคะ แต่แอนไม่รู้ว่าเป็นเงินไทยเท่าไหร่ เดี๋ยวแอนไปคิดให้ดูค่ะ 300 กว่า คิดอยากกินเมนูปลาแดกปลาร้ากับอันข้าวเหนียวไหมค่ะ ไม่ได้เข้าร้านก็เลยคิดหาอะไรกินนะคะ แต่แกไม่กินด้วยหรอก แกทำมันฝรั่งกับปลาอะไรของแกไม่รู้ค่ะ ตาละเสนะ เรากินคนละอย่างแต่เราก็อยู่ด้วยกันได้นะคะ บ่จำเป็นต้องว่าเราต้องกินเหมือนกันนะคะ เพราะว่าฝรั่งเขาก็ไม่กินอยู่แล้วปลาแดกใช่ไหม แต่ตาละเสน่ะเขากินได้อยู่นิดหน่อย แต่เขาไม่อยากจะกินเฉยๆนะคะ มันก็เหม็นเนาะค่ะเนาะ มันก็บ่แม่นอาหารของเขา เฮาก็เข้าใจอยู่ล่ะค่ะ ขนาดเราต้มน้ำปลาร้านี่ เขาก็ยังแบบว่าเหม็นนะคะ แต่ว่าบ้านที่ฝรั่งนี่มันไม่เหมือนบ้านที่เมืองไทยนะคะเพื่อนๆ เวลาเราต้มปลาร้านี่มันสิเหม็นเหม็นคักค่ะ ไม่ได้พูดเล่นนะคะ ต้มแล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนี่ค่ะ น้ำต้มปลาร้าที่ อุ๊ย มองไม่เห็น อุ๊ย ความค่ะ <laughs> นี่ค่ะ เหม็นมากเลย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราอยากจะกินเนาะ เป็นเมนูที่กินยากนะคะ สำหรับแอนน่ะ ว่านะคะ แต่ก็อร่อยค่ะ ถามว่ากุ้งที่อันของเราที่เป็นสั่งที่ขายอยู่ที่ร้านน่ะ ป่นได้ไหม ป่นได้คือกันค่ะ แต่ว่าเพิ่นสิบ่อร่อยเหมือนกับอันนี้นะคะ ภาษาอีสานสิเอิ้นว่า อันเอามาป่นแล้วมันฟูน่ะแม่ค่ะ มันนุ่มมันฟูขึ้น แต่ภาษาไทยไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะคะ เดี๋ยวแอนขออนุญาตแกะกุ้งเสร็จก่อนนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ไม่เอานะคะ นี่เปียกค่ะ ถิ่มนะคะ นี่ค่ะ กุ้งที่เราได้นะคะ อยู่ประมาณนี้ค่ะ แล้วจากนั้นแอนจะตำอันนี้ก่อนนะคะ ตำพริกก่อนค่ะ จะใส่หมดเลยนะคะ เผ็ดมากๆ เลยค่ะ นี่คือสากของแอนนะคะ นะคะ แอนสิตำพริกก่อนนะคะ เราลงมาตำข้างล่างนิดนึงค่ะ นี่นะคะ ตำข้างล่างค่ะ แล้วแมงดานี่ แอนจะทำยังไงดีนะ จะหั่นนิดนึงไหม หรือจะตัดเอาคะ ตัดเอาดีกว่า นี่นะคะ แมงดาที่แอนเอามาจากบ้านน่ะ เพื่อนๆคงจำได้นะคะ อยากจะกินหอมๆไหมคะมื้อเจ้าคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปโลดนะคะ วิธีการป่นกุ้งสามารถไปทำได้นะคะที่บ้านค่ะ แต่ถามว่าฝรั่งกินไหมนะคะ ฝรั่งไม่กินค่ะ <laughs> ฝรั่งนั่งหัวเราะค่ะ ฝรั่งหัวเราะนะคะ ฝรั่งรัสเซียนะคะ เราก็จะตำแมงดาให้หอมนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขอตัวตำอีกค่ะ เรียบร้อยอีกค่ะ ตำข้างล่างนะคะ มันเสียงดังค่ะ แล้วก็กุ้งนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ลงไปตำนะคะเพื่อนๆ แอนคิดว่าแอนต้องเอาลงมาตำข้างล่างอีกค่ะ หรือจะไม่ใส่ ไม่ใส่หรอก จากนั้นนะคะ แอนจะใส่น้ำต้มปลาร้าที่แอนต้มไว้นะคะ อันนี้น้ำต้มปลาร้าตัวนี้นี่ ไม่ใช่อันพี่ใหม่นะคะ เป็นน้ำปลาร้าที่แอน ตัวปลาร้าที่แอนเอามาจากเมืองไทยนะคะ ปลาร้าแอนก็เอามาจากเมืองไทยนะคะ ปลาร้าแม่ค่ะ เป็นตัวเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราจะใส่หอมลงไปนะ แอนจะเติมด้วยปลาร้าตัวนี้นะคะเพื่อนๆ เพราะเพิ่นมีความนัวค่ะ ปลาร้าตัวนี้นะ แล้วน้ำปลานะคะ แอนจะใส่หอมสักนิดนึงค่ะ แต่จะไม่ใส่เยอะหรอก จะเอาไปกินกับไหมค่ะ เพราะว่าผักเรามีน้อยนะคะ มีเท่าไหร่แอนก็ใส่เท่านั้นนะคะที่บ้าน นี่นะคะ นี่ ใส่ไปแค่นี้นะ แล้วแอนทีเด็ด แอนจะใส่มะนาวลงไปด้วยนะคะ หมู่เจ้าคะ เพราะว่าแอนจะเอาให้เพิ่นออกเปรี้ยวค่ะ ถ้าคนไหนไม่ใส่คือไม่ต้องใส่นะคะ มะนาวนี่ แต่สำหรับแอน แอนใส่ แอนว่ามันอร่อยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะ น้ำน้อย เราใส่ลงไปอีกค่ะ กุ้งนิดเดียวนี่ โอ้โห เวลาป่นนี่ได้เยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ แซ่บคักหมู่เจ้า เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตานะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาจัดการครัวเราทีหลังนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาค่ะ ดูค่ะ หน้าตานะคะ เดี๋ยวตักให้ดูค่ะ เอาถ้วยน้อยดีกว่า ว่าเขาจะมีหน้าตาน่าอร่อยขนาดไหนนะคะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อหมู่เจ้า ดูค่ะ ป่นกุ้งอันแบบนี้มันสิน่ากินกว่าป่นกุ้งที่เขาฟิตมาของที่ร้านไทยนะคะ ดูค่ะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ หน้าตาอาหารของเราค่ะ เราไม่ต้องไปดูอาหารของป๋านะคะ ให้ดูค่ะ สีสันหน้าตานะคะ กินกับผักค่ะ ป๋ากินโพทาติสนักบิน อันหยังเกาะ อันมันต้มนะคะ เดี๋ยวเราจะมากินข้าวกันค่ะ กินข้าวสักหน่อยหนึ่งนะคะ ป๋านั่งอยู่ข้างล่างข้างๆ ค่ะ ข้าวเหนียวค่ะมื้อเจ้าค่ะโอ้โหนึ่งแบบร้อนๆเลยนะคะ มาซิมค่ะ วันนี้ไม่ออกไปกินข้าวข้างนอกนะคะ อือหือ อืม แซ่บค่ะมื้อเจ้าค่ะ หัวแรดิสค่ะ Vill du prova Lasse?
Mm.
บ่กินนะครับ
Inte idag, inte med pladäck.
ไม่เอากับปลาแดกนะครับ อืม แซ่บครับมื้อเจ้า เพื่อนๆได้หยังกินข้าวเนาะค่ะ กินข้าวกันไป อืม อืม ข้าวเหนียว
Ta sås.
อืม อืม แซ่บ อืม ลองไปป่นเบิ่งนะคะมื้อเจ้าค่ะแซ่บ ขั่วบักพริกดีๆซะล่ะ อืม
Martin.
พระเอกก็บ่อยากออกกล้องนำนะคะ พระเอก บักแตงน้อยค่ะ ก็
Kom nu.
ก็มา เอามา
Du tar bröd.
ก็ โซ่ อร่อยมากเลยค่ะ แซ่บหลายค่ะหมู่เจ้าค่ะ สำหรับคลิปนี้คือเก่าเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ แอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของแอนค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ